ครับวันนี้เรามาอัปเดตบ้านนะครับ ที่ดินของเราก็เริ่มจากแนวเสาไฟด้านนั้นนะครับ เป็นบ้านสวน มีเนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวานะครับ มีรั้วกำแพงด้านหน้านะครับผม ส่วนตัวหน้าบ้านติดถนนลาดยางตรงนี้กว้างอยู่ประมาณสัก 25 เมตรนะครับ ก็สุดแนวรั้วมะขามเสาไฟตรงด้านนี้นะครับผม นี่ครับติดถนนลาดยางอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เส้นทางนี้ก็จะออกผ่านหมู่บ้านไปยังอบต.เขาแล้ง ออกได้ถนนหลักได้เช่นกันนะครับ นี่ครับภายในตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับ มีเนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลเขาแล้งนะครับอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้าน 2 หลังนะครับ อยู่ในพื้นที่นะครับ มีบ้านหลังใหญ่และหลังเล็กนะครับ พื้นที่ของเราก็จะเป็นพื้นที่เหลือๆเลยนะครับ นี่ครับ มีแนวรั้วด้านข้างนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ บริเวณรอบๆบ้านก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านนะครับ พื้นที่หมู่บ้านโซนนี้จะทำเป็นพวกไม้บอนไซนะครับ แล้วก็หินน้ำตกนะครับ ที่เคยประดับตามบ้านนะครับ ตามบ้านตามสวนนะครับ นี่ครับ เราพามาชมบ้านหลังนี้ก็ เป็นบ้านชั้นเดียว 2 หลังนะครับ ก็โครงสร้างมาตรฐานนะครับผม เผื่อท่านใดสนใจนะครับ พื้นที่จอดรถก็จอดได้ 3 คันนะครับ นี่ครับ แนวรั้วของเราก็ติดกับเพื่อนบ้านด้านข้างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาชมบริเวณรอบๆบ้านนะครับ ภายในนี่ครับ แนวรั้วของเราก็จะสุดไปในพื้นที่นะครับ แล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่ 1 บ่อนะครับ พื้นที่บ่อน้ำตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 1 งานกว่าๆได้นะครับ นี่ครับ แนวรั้วก็จะเป็นรั้วแบบชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นรั้วแบบใช้กระเบื้องปะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็เป็นพื้นที่ชาวบ้านชนบทแบบนี้นะครับ ก็มีหินเรียงอยู่ขอบบ่อด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้มองไกลๆก็จะเห็นวัดหนองหอยนะครับ นี่เราซูมให้ดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สูงนะครับ ดูจากเปรียบเทียบที่เรายืนนะครับ ก็จะเห็นอยู่ระดับภูเขาวัดหนองหอยเลยนะครับ เรื่องน้ำท่วมก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมพื้นที่ตรงนี้นี่ครับ พื้นที่ในบ่อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ปรับปรุง ตกแต่งขอบบ่อให้สวยงามมากยิ่งขึ้นก็จะดีนะครับ แล้วก็จะมีต้นสักใหญ่อยู่ในพื้นที่ 4 ต้นนะครับ พื้นที่สักต้นสักตรงนี้ก็อยู่ริมบ่อน้ำนะครับ นี่ครับให้ชมบริเวณรอบๆบ้านนะครับ ท่านใดที่ชอบพื้นที่เยอะๆแบบนี้สุดคุ้มนะครับ เป็นบ้าน โครงสร้างมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราพาชมโดยรอบๆบ้านก่อนนะครับ ตัวบ้านตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับ ผลไม้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดูต้นสัก4ต้นตรงด้านนี้นะครับ เป็นต้นสักใหญ่แล้วนะครับ ก็ พื้นก็ฟาร์มใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก30 เซนนะครับ 30-35 เซนได้นะครับ เป็นบางต้นนะครับ ก็ได้ต้นไม้4ต้นในแปลงที่ดินพร้อมบ้านตรงนี้ แล้วก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงมีไผ่นะครับ เผื่อท่านใด ชอบพื้นที่เยอะๆไว้ปลูกต้นไม้แซมขึ้นผลไม้เพิ่มเติมนะครับ มุมภาพด้านนี้จะเป็นมุมหลังบ้านนะครับ ก็ เป็นมุมหลังบ้านก็จะมีต้นไม้ต้นเข็มที่ปลูกไว้ ตกแต่งไว้ในสวนในบ้านนะครับ ก็เป็นบ้านสไตล์แบบสมัยเก่านะครับ โครงสร้าง บ้านตรงนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 30 ปีแล้วนะครับ โครงสร้างบ้านนะครับ ก็ยังดู แน่นหนาถาวรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมพื้นที่ริมบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ มีไผ่นะครับ แล้วก็จะมีแนวรั้วนะครับ ผมพื้นที่ตรงนี้ได้มีการสอบเขตไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มีหลักปูนหลัก หมุดที่สอบไว้นะครับ ก็เพียงแค่ท่านจะดำเนินการทำรั้วใหม่ก็ สามารถรื้อของเก่าทำใหม่ได้เลยนะครับ เพื่อต้องการเป็นอาณาเขตส่วนตัวนะครับผม นี่ครับพื้นที่ในบ่อน้ำตรงนี้ฟาร์มลึกนะครับ ฟาร์มลึกก็ ไม่แน่ใจนะครับ จะอยู่ประมาณสัก 2-3 เมตรได้หรือเปล่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ให้ชมคร่าวๆนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ เคยวัดนะครับ ในพื้นที่บ่อตรงนี้ นี่ครับ แนวรั้วของเราจะเป็นแนวรั้วข้างไผ่เลยนะครับ นี่ครับเป็นบ้านกึ่งสวนนะครับ พื้นที่1ไร่2งาน 9 ตารางวาตรงนี้สุดคุ้มนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ เราขอแจ้งราคาขายนะครับ อยู่ที่ 1,950,000 บาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในบ้านนะครับ ว่าภายในบ้านมีกี่ห้องนอนนะครับ นี่ครับ พื้นที่บ้านตรงนี้ก็เงียบสงบดีนะครับ เผื่อท่านใดสนใจที่อยากมีบ้านอยู่ ต่างจังหวัดสักหนึ่งหลังนะครับ ไว้ พักผ่อนนะครับ นี่ครับ ดูจากแนวกระเบื้องนะครับ กระเบื้องสมัยเก่าก็ดูค่อนข้างหนานะครับ ถาวรดีนะครับ แล้วก็ ภายในตัวไม้ตัวบ้านก็โครงสร้างดีนะครับ นี่ครับ ให้ชมดู ภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ โครงสร้างของบ้านนะครับ นี่ครับให้ดูคานไม้ตรงด้านนี้นะครับ มีขนาดใหญ่มากครับ นี่ครับเป็นคานไม้ เป็นไม้เนื้อแข็งขนาดใหญ่นะครับ ก็ได้ปลูกได้ทำอย่างโครงสร้างแน่นหนาดีนะครับผมถ้าจะให้ดีก็ตกแต่งทาสีใหม่ก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ภายในตัวบ้านตรงนี้นะครับ ก็จะมี 3 ห้องนอนนะครับ 3 ห้องนอนก็ตรง 1 ห้องโถงด้านหน้านี้นะครับผม แล้วก็ห้องน้ำด้านในบ้านและนอกบ้านนะครับ เผื่อท่านใดที่มีครอบครัวหลายคนนะครับ ก็อยู่ได้กันครอบครัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีบ้านหลังเล็กอีก 1 หลังนะครับ เดี๋ยวเราพาชมห้องนอนห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีก 1 ห้องนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็มาตกแต่งทาสีกันใหม่ก็จะดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เป็นบ้านมือสองนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจพื้นที่เยอะๆแบบนี้ก็พื้นที่เขตอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ ก็สุดคุ้มนะครับ ตัวบ้านตรงนี้นะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณสัก 10 กิโลได้นะครับ นี่ครับพามาดูอีกหนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นบ้านที่มี2หลังนะครับ เผื่อท่านใด นี่ครับตรงนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอนที่3นะครับ พื้นที่ห้องนอนนี้ก็จะทาสีไว้สดใสเลยนะครับ เผื่อท่านใดที่ไม่ชอบสีนี้ก็ปรับปรุงทาใหม่ได้นะครับ นี่ครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในบ้านนะครับ ก็เป็นห้องน้ำปรับปรุงทำใหม่ก็สภาพเดิมก็ใช้ได้อยู่นะครับ หรือจะปรับปรุงให้ถูกใจผู้ซื้อนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้นะครับ ทางเรายินดีพาชมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโซนครัวหลังบ้านนะครับ โซนครัวหลังบ้านก็จะมีพื้นที่นะครับ มีก่อซิงค์เซิงอะไรเรียบร้อยนะครับ มีโอ่งน้ำมีห้องน้ำนอกบ้านนะครับ ก็จะมีต้นไม้จัดสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้ชมนะครับ ยามเวลาทำกับข้าวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอกบ้านนะครับ เพื่อนี่ครับก็เป็นบ้านมือสองสภาพยังอยู่อาศัยอยู่ได้นะครับ นี่ครับก็จะเห็นมีสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้ชมบรรยากาศบ้านสวยๆแบบนี้ 1 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา ขาย 1,950,000 บาทนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นโซนที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็เลยมาอัปเดตให้ชมนะครับ นี่ครับปรับภาพมุมกล้องให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ให้เห็นภาพได้กว้างมากขึ้นนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว เดี๋ยวเราพาไปชมบ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับ นี่ครับก็จะมีโอ่งน้ำมังกรแถมให้หลายลูกเลยนะครับ นี่ครับ ท่านใดที่จะทาสีใหม่ตกแต่งใหม่ก็สวย อยู่ได้สวยงามเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาชมบ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ นี่ครับระเบียงที่เราเดินมาเข้ามาสักครู่นี้ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งมากครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ เผื่อท่านใด มีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผู้สูงอายุจะอยู่หลังนี้ก็ได้นะครับ ก็อยู่ใกล้กับ มีร้านค้าขายอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องจับจ่ายซื้อของนะครับ มีตลาดนัดนะครับ มีมินิมาร์ทนะครับ ใกล้ๆจับจ่ายซื้อของได้สบายนะครับ อยู่ใกล้กับวัดหนองหอยนะครับ ประมาณสัก 2-3 กิโลได้นะครับ ก็สามารถ ซื้อของได้สะดวกสบายตลาดนัดมีนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจบ้านสวย บ้านสวนหลังนี้นะครับ พื้นที่กว้างๆสวยๆแบบนี้ก็โทรติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับ ที่ 088 452 ครับ 1768 กับผมเพชรปัญญานะครับผม ส่วนบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ 88/2 นะครับ หมู่ 5 นะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับเผื่อท่านใดสนใจสอบถาม โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ